วัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกทีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้พี่งามไปไหนมาเนาะ พี่งามมาหาน้องพอใจน้องรุ่งฟ้านะคะแม่แม่
ตามมาเลย เป็นยังไงดีขึ้นละโบ
ดีขึ้นแล้ว
โอ้ยดีขึ้นแล
เขาเป็นเด็กแข็งแรงเนาะดีขึ้นแล
้ว โอ้ยไม่เห็น้ป้าเลยป้าไปไหนเนาะเดินหาแล้วค่ะตัวนี้
ว
หาสามสาวค่ะ ไม่เห็นเลยไปนู่นแล้วค่ะ ไปนู่นแล้ว
เป็นยังไงมูรุ่งเห็นผู้บ่าวมาบ่
พอใจ
หืม เห็นผู้บ่าวมาอยู่ไม่เป็นบ่
ดีไหม
สวัสดีค่ะ
สบายดีไหม
โอ้ยเนาะ
ไปแล้วค่ะมาพี่งามมาถามน้องที่น้องหายหรือยัง
โอ้ยพี่งามขโมยยาน้องเลย
กินยาน้องแล้วนะ
พี่งามขโมยกินยาน้องเลย
ไปขโมยกินยาน้องละ ถามน้องที่น้องหายหรือยัง
เป็นยังไงฮะ จะมาถามข่าวน้องหรือว่าจะมาขโมยยานี่
มาทั้งสองอย่างเลยเนาะ
<laughs>
มาทีเดียวก็ให้คุ้มวะเนาะ
เอ้ยมาเอาต้นไม้มาแลกครับ
กับหญ้า
กับหญ้าเราพี่น้องเอ้ยสมองดีอีว่ะแม่ลูกคู่นี้เว้ย
ดูค่ะดูค่ะโอ้ถามอีกแล้วบัดทีนี้
โอ้ยเนาะ
ถามค่ะโอ้โหดูดูดู
เคยโอ้ย
โอ้ยหมาเอ้ย
ดู
เป็นยังไงพี่โชคเป็นยังไง
รองเท้าแตะ
มาถามข่าวน้องไปไหนนะ ฮะ อู้ มันเป็นยังไง ผู้ช่วยเยอะผู้ช่วยเยอะนะคะแม่แม่ดูค่ะมาด้วย ระวังเจอขาลังเขาเด้อ มาได้ถึกง่วงอะไรถึกขาลังไหน โอ้ยคุณแม่ซื้อลูกบอลมาให้เล่นนะคะคุณแม่คะพี่พอใจไม่ได้ทำคลิปให้คุณแม่ดูเลยครับ
เออ
ลมพัดมาพี่พอใจ
พี่งามตีแล้วเออ
ทำแตกเลยนะคะคุณแม่ <laughs> เล่นแทงครั้งเดียวแตกเลยนะคะคุณแม่เลยไม่ได้ลงคลิปให้ตอนเล่นเลยนะคะว่าจะให้เล่นลมพัดพอดีเลยนะคะคุณแม่คะ
ฮะ เล่นได้แล้ว
ลมพัดมาแบบ บอลแตกเลยนะคะแม่แม่คะก็หายแล้วก็ขี้เป็นก้อนแล้วนะคะ
หายดีแล้ว ที่เป็นก้อนแล้วน้องหายดีแล้วนะคะ
ขี้เป็นก้อนแล้วค่ะก็งดยาไปแล้วงดยาไปแล้ว
พี่งาม ก็เอาต้นโทนมาให้มาฝาก
โบ
โอ้นี่สร้างเขาทำข้าวกันครับนี่
ขอบคุณหลายๆ
เขาทำข้าวกันนั่น
เป๊ะเดะอะไรลูก
นั่นเขาทำข้าวกันครับ
อะไรลูก
นั่นแหละครับ
เป็นจังได
ทำข้าวกันนะครับ
ทำข้าวน้อง
ไปถามน้องพอไอ้น้องรุ่งฟ้าสิเป็นไงมั่งอุ้ยลุงเอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ทำข้าวกัน
หาน้องรุ่งเลยนะคะ
ลุงเป็นยังไงมั่ง
แต่ที่สำคัญนะคะแม่แม่
สบายดีกะ
แม่วาดเป็นยังไงแม่วาดคิดถึงน้องพอใจบ่
สบายดีกะ
แม่วาดบอกว่าไปอยู่น้ำกันโดนคิดฮอด บ่ได้มาโดนแล้วคิดฮอดน้องพอใจ คิดฮอดหลาย ไปอยู่ด้วยกันนะคะแม่ค่ะตอนที่แม่ฟ้าใสไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็น้องพอใจก็มาอยู่กับแม่วาดนะคะก็คิดถึงน้องพอใจนะคะแม่วาดคิดถึงเนาะ
อะไรเดินสำรวจอะไรลูก ค่ะ คิดถึงน้องพอใจนะคะที่ว่า ตอนที่
คิดถึงน้องพอใจนะคะแม่โอ้ยเนาะ
แม่ฟ้าใสไปรักษาตัวที่กำแพงแสนเนาะ
เบิ่งพี่งามค่ะพี่งามเลาะก่อน พี่งามบอกว่า
แม่วาดก็เป็นแม่บุญธรรมให้น้องพอใจนะคะโอ้ยเดินเลาะหาหยังดอกเนาะผู้เบานี่
เลาะหาหยัง
จักยางหาหยัง
เอายามากินว่าพุนยาพุน
จักยางหาหยัง
นิ้วยานู่นละนี่ นู่นยานู่นนะ
ยางหาหยังอยู่
เอายามาให้กินน้ำกันมา
นี่ ไอเองนี่
เร็วเอายานั้นมากินด้วยกันน่ะหอบมากินด้วยกัน
อ้าวอ้าวอ้าวใครน่ะน้องลุงน้องลุงโอ้
โอ้แม่วาดก็คิดฮอดน้องลุงคือกัน
ยเนาะ <laughs> ไอายุดูน้องลุงก็ทำนาเขาเนาะ
แม่วาดบอกว่าขอบคุณน้องลุงเด้อ
เอ้ ยเอ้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 ยน้องลุงน้องลุง
แม่วาดตอนที่ พี่งามโชคทิ้งพี่งามโชคมาหาพ่อเล่นะคะ
เด้อ นั่น
น้องงามโชคค่ะน้องงามโชคก็จะอยู่
โอ้ยโอ้ยเอาย่ามาให้น้องด้วย เอาย่ามาให้น้องด้วย
น้องงามโชคก็จะอยู่กับครอบครัวของน้องพอใจน้องรุ่งฟ้านะคะพี่งามโชคค่ะ ตอนที่แม่วาดทิ้งมาหาพ่อเล่นะคะตอนนั้นที่อยู่อยุธยานะคะ <laughs> ก็จะทิ้งพี่งามโชคไว้กับ น้องพอใจน้องรุ่งฟ้า
เออลาลา ไอ้ เสือลาลาก็ทำนาเขาเนาะ
กินแซ่บผู้เดียวคือบ่เอิญน้องกินน้ำแน่
แซ่บอยู่ผู้เดียว
น้องเขาว่าเสียสละให้พี่โลดมาตั้งบักไก่เขาว่า
<laughs>
<laughs> เสียสละให้พี่
นี่ค่ะ
นี่ค่ะแม่ๆโอ้ยแซ่บ
แม่วาดก็กอดน้องลุงอยู่นั่นแหละ
ๆบ่ใส คิดฮอดเด้เนาะ บ่ได้มาหาโดนแล้วน้องลุงก็ไปไสบ่ได้เนาะ
กอดหลานกอดหลาน
ไปได้อยู่ไป บ่ได้โดน
ปกติแม่วาดเขาบ่มักอะไรดิเขาคือมักผู้สาวมัก
ยาก ก็มักลูกสาวมักแม่หญิงว่ะคือแม่
ไม่ยิ่ง ไม่ยิ่งสงสัยสิได้ลูกสาววะ
อันแม่แก้วก็มักผู้ชาย
พอใจ
พอใจไปได้อาบน้ำเด้อค่ะมื้อนี้
พอใจเป็นช้างเผือกเลย
เป็นเผือกอยู่ท่านได้อาบน้ำอยู่
เป็นช้างเผือกเลย
แม่วาดได้จักเดือนแล้ว
ไอ้ลาดูแล้วคิดว่า
อย่าบอกว่าอุ๊ย
อะไรอย่าไปทำน้องนะลูก
อย่าบอกว่าบ่ฮู้คือกันอย่าบอกว่าจั่งซี้ได
อย่าไปทำน้องน้องไม่สบาย
<laughs> อย่าเฮ็ดน้องเด้อนายเด้อ เด้อบักหลา
อันนี้ไปอาบน้ำมากก็ดำดีเนาะ
ไปอาบน้ำมาเด้
เป็นกำลังใจให้น้องๆหายไวๆนะคะ
ยัง
โอ้ตำรวจเบิ่งหรือน้องอีกแบบนี้
โอ้
เป็นก้อนแล้วเป็นก้อนแล้วอี
ย
อึเป็นก้อนแล้วอึน้องเป็นก้อนแล้ว
หลาหายดีแล้ว ไหนที่เคลียร์ลุงเบิ่งดู เปียเบิ่งดูใช้เบิ่งดู
ดูค่ะโอ้ยพยายามค่ะแม่ๆ
แข็งแรงบ่
เป็นยังไง
ดูดู
แม่วาดโอ้ยดูจับหางแม่วาดด้วยนะ
เอาแล้วค่ะลองดูซิลองดูซิเขาจะทำยังไงลองดูซิ ลองดูซิเอาแล้วค่ะยกขาแล้วค่ะหนึ่งสองสามเดี๋ยวค่ะเอา
ปาด ปาด
หนึ่งสองสามโอ้โห คุณพ่อคะ
โอ้ยโอ้
คุณพ่อ
อัน
อะไร
น้องยังน้อยอยู่เด้อล่ะ
เอาแล้วค่ะเอาแล้วน้องบ่มวนได้ลูก
น้องยังน้อยอยู่
โอ้ยตายเลยค่ะคุณพ่อค่ะคุณล
เออู
ก
มาถามข่าวหรือไม่อยากเขาอยู่
โอ้ยจักมาถามข่าวจักมาเฮ็ดหยังบูนี่
มาเห็นอย่างนี้
มาลองของอ่ะ
มาลองของบ่
เดี๋ยว
โอ้ยเนาะ มาลองของแต่น้อยคักแท้
เนาะ
บ่เหลือตนเด็กเด็กอ่านเด็ก
มาสำรวจเบิ่งว่าเฮ็ดงานได้ดีโบเอาแล้วค่ะ
เด็กเด็ก เด็ก ฟันน้ำนมเลย
โอ้โหเลือดพ่ออีหลีโอ้โหผู้บ่าวฟันน้ำนม
ไม่สงสารเลือดฟันน้ำนม
ผู้บ่าวฟันน้ำนมจ้าแม่แม่จ๋าดูค่ะโอ้โหโอ้โหอะเชอะ
เด็กฟัน โอ้โอ้โอ้ นุก
เดิดเดิดเดิดเอาเดิดดูสิอะเดิดเดิดโอ้ตายเลยน้องลุงฟ้าเขาก็บ่เต้นบ่ยังเลยค่ะพี่น้องเอ้ย
อายุไม่เกี่ยว
บาดตดแตกพร้อมบาดอันน้อนน้อยเขาก็ออกน้ำเด้นั่น
โอ้ยน้องลุงว่า น้องลุงว่าลงลงนักเขาว่า
ปะโถปะโถ
น้องลุงเขาว่าลงลงนัก
มาแก่แดดแท้ลูก แก่แดดแก่ลมแท้โอ้ยตายเลยลูกคอย
จองไว้บ่
โอ้ยตายเลย
มาจองน้องลุงไว้บ่
โอ้ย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 เพิ่นก็เฟียน้องน้องเพิ่นก็ยืนติงกิ้งเฮ็ดคือน้ำใด
ดูแบบ
เองไม่ห่วงตัวเลยเนาะลูกเนาะ
จะเท่าพี่แล้วได้นี่
โอ้เอาแล้วค่ะสิเอาข้างหน้ามือสิเอาข้างหลัง
จะเท่าพี่แล้วนี่
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ค่ะ
ทางหลังบ่ได้เอาทางหน้านี่
พอพันสายหลักผิดทางลุงผิดทาง
พี่งามพี่งาม
ลุงโอ้ยลุงก็หูงานขนาดค่ะ
อ้าวลุงยืนดีๆ
น้องลุงก็รู้
พี่น้องเอ
ลุง
งานค่ะคุ้ณแม่เอ้ย
ย นี่ละเขาเอิ้นนี่รักในวัยเด็กพี่น้อง
พ่อพัน
ยามนั้นออกลูกมามันก็ดูแลกันยากอีกละอย่าเฝ้าหลาย
เออ เปล่าคักเลยพี่
ตายแล
โอ้ยเงืดหลายพี่น้องเอ
งามเออกอดไว้อีก้นั่น
วจีบน้องไว้แล้วค่ะแม่เอ๋ย
้ย เฮาต้องไปเซ็น
ทำยังไง
มัดจำไว้เด้อ
เฮาต้องไปเซ็นก่อนเด้อนี่เด้อ
มัดจำไว้ก่อนบ่
มัดจำทั้งอัน พี่น้องอันทั้งคนเด้บ่คือคนเด้พี่น้อง
มัดจำไว้
สร้างแม่ต้องเป็นมัดจำผู้บ่าวเด้อสิบอกให้เด้อบัดนี้เอ้าเจ้านี่เจ้าพิษผีเด้อนี่เด้อ
ผู้บ่าวมาหอดมองเด้เฮ็ดจังใดเนาะ
เบิ่งเอาเบิ่งเฮ็ดหน้าเบิ่ง
ผู้บ่าวมาหอดมองสิให้เฮ็ดจังใด
อันอีน้อยๆนี่ก็บ่แม่นบ่
บ่ธรรมดาบ่
มันละมักได้นี่มันบ่ธรรมดาได้นี่เบิ่งนั่นเบิ่งนั่นเบิ่งจับของเขานั่นเบิ่งนั่นอันนี้ก็สิเอานั่นนั่นเบิ่ง
โอ้ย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 เขาว่า
โอ้ยก็สิเอาอย่างเดียวเลยพี่น้อ้งเอ๋ย
โอ ยเบิ่งตาเหลือกเบิ่งพี่น้องเบิ่งตาเหลือกเบิ่งนั่น
โอ้ย อะไรแบบนี้พี่งาม
โอ้ยข่อยโอ้ยข่อยข่อยเอ้ยข่อย
ไอ้น้องลุงก็ไม่สงวนตัวเลยนะลูก
โอ้ ยพี่น้องเอ้
เนาะ
โอ้ไปได้จักเที่ยเขาว่า
ย บ่อายคนเลยบ่อายกล้องบ่อาย FC เลยดิ เสียงกว่าคนตอนนี้นี่โอ้ย
โอ้ย
โอ้
เนาะ
ตายเลยคุณแม่
ยโอ้ย
งึดหลายพี่น้อง
จ๋า
กูเรียกว่าอะไรเนี่ย
ดูดูดู ดูน้องลุงเขาก็รู้มากเลยนะดูสิ
ดูน้อง ยอมยอมค่ะ
พี่น้อง
ดูสิ
ยอมค่ะแม่แม่
เอ้ย
ดูสิโอ้ย
กำลังเดือนหาอยู่พี่น้องกันเดือนถึงท้องนี่สิบ่ไหวยังเลย
เอาแล้วค่ะอาลามันถูกทางไหมลูกฮะ
ฮะ
โอ้ยโกรธน้องไว้แล้วโกรธน้องไว้แล้ว
ถึงอยู่ ทั้งอันนี้เขากับหันเห็นอยู่ตัวเนาะเขาส่องไปแต่เต้นหน่อยนี่ครับพี่น้องมาเบิ่งสร้างบ้านผมนั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พ่อพันธุ์สายหลักครับ
เนาะ
โอ้ย
อันนี้แม่พันธุ์สายหลักครับพี่น้อง
โอ้ยตายแล้วตาย
เบิ่งว่า
โอ้ย
ตายเลย
เขาจะเป็นแม่พันธุ์ชั้นดีเลยนี่
เอายาสมุนไพรมาให้
เบิ้งเบิ้งเขาซ้ายสะโพกให้น้ำนั่น
ไปไปมามา
ซ้ายหัวอีกนั่น
ไม่
เอา
บอกว่าลง
ได้
สมุนไพรมาส่งนะลูก
ลงพี่งาม
ไม่ใช่ให้หนูมาคึกนะ
ไม่ได้ดูต้นไม้หรอกครับ
อะเขาบอกว่าลงลงพี่งาม
ไม่ได้ดูสมุนไพรหรอกครับผมมาดูการผสมสมุนไพร สองสายพันธุ์ นั่น
ดึงหางน้อง
อันนี้จะเป็นเชื้อของพ่อโอเล่แล้วก็เชื้อของพ่อดอยนะฮะถ้าเรา เกิดการแบบ
ฟิชเจอริง
ผสมออกมาแล้วจะเป็นยังไงครับทุกคนลองคิดดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงโอ้โห
โอ้ย
มันน่าจะยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างจริงครับ
ดูเขามีการสะกิดขาข้างหลังน้องด้วยเลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เบิ้งถอยให้อีกนะ
เฮ้ยทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยอะ
ดูค่ะแม่แม่
ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ
โอ้ทำไมเขารู้งานทั้งคู่เลยอ่ะเนี่ย
ตัวเล็กแค่นี้
ปาด
เฮ้ย
ลูกจังน้อยอยู่ลูก
ตัวเล็กเขาก็รู้เรื่องนะผู้หญิงอ่ะเขาก็รู้เรื่องนะ
จังน้อยอยู่น้องลุง
เขาก็รู้เรื่องนะเนี่ย
โอ้ยตายเลย
กำลังใน 2 ขวบกว่า
ดูสิ
เป็นพ่อ
นี่
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
พันธุ์สายหลักกับแม่พันธุ์สายหลักไปเลยนะคะแม่ๆค่ะ
นี่ทำเหมือนผู้ใหญ่เลยนะ เฮ้ยเขาเป็นความรักของเด็กๆนะครับนะทุกคนเนาะ
ดูเขาเอางวงเขาเปียกันเลยคุยกันก่อนคุยกัน
เอาก่อนกอดกันก่อนเฟียกันก่อน
ดู
เฟียนก่อน
ก่อน
เจ้าของเขาสิครับเจ้าของเขาทั้งสองคนนะฮะดูสิครับเขาทำอะไรกันครับผม
นี่เธอนี่เธอเธอจะมาทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะเธอ
เอาผู้เจ้าสิเบิ้งช่องไหนกันแน่เอาพี่น้องเบิ้งเอาเด้อเด่นสองช่องนั่นเด้อครับคุณ
โอ้เอา
ตายแล้วเธอเก็บ
ตาย
ป
อาการหน่อย
แล้วพอใจ
าด
เธอ
พอใจบอกพี่อ่ะไม่เห็นมาหาหนูเลยอ่ะโอ้
โอ้ย
พอใจก็เรียก
โหพอใจแบบ ลืมหนูแล้วเหรอ
อ่ะพอแล้วมั้งลูกน้องเมื่อยแล้วมั้งลูกพี่งาม
โอ้ยน้องเมื่อจากน้องกองดากให้นั่นน่ะ
โอ้ยน้องเจ็บแล้วพี่งาม ลูกเลยนั่น
โอ้
เอาโอ๊ยโอ๊ยหางสีแล้วหางสีหางสีแล้วโอ๊ยโอ๊ยหางสีโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ย โอ้
โอ๊ยถอยหลังให้ด้วยเอา
โอ้ยจูออกมา
เอาทำอะไรกันเนี่ย
พี่เวียบอกจู
พี่งาม
ฮะหนูทำอะไรกันลูก
พี่งาม
หนูไม่อายเลยเหรอลูก
โอ้ยเนาะ
พอแล้วล่ะพี่งามซ้อมแค่นี้พ่อเขาว่าให้ใหญ่เป็นสาวก่อนหนูสั่งที่
ฮะ โอ้เล่นกันเหรอ
โอ
น้อมเด้
มีการป้
ยดู
อ
ลอบกันด้วยนะน่ะ
ค่ะ
เอาสำนี
ปลอบ
มีการ
ก่อน
กันด้วย
ลูบกันด้วยนะ
ปลอบกันด้วยอ๋
มัดจำก่อนน้อยๆเขาว่า
อนี่ก็ปลอบกันอ๋อนี่เอาหันดากให้กันด้วยเอา
มัดจำก่อนน้อยๆปอบกัน
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอาเอา
เอาสำนีพ่อเขาว่าพ่อห้าม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พอใจก็อยากมา
ปากของพ่อ
โอ้ยปิดซะเฮาพ่อแล้วล่ะมือจะมาใหม่เนาะหลานเนาะโอ้ย
ด้วยนะพอใจ
subscribe กดแชร์กดไลค์ให้พวกเฮาด้วยครับผม โอ้ยเอาโอ้ยนั่น
ไม่ยอมอ่ะ
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนโอ้ยเขาสิปวดหลังดอกจะคอนั่น
เฮ็ดตาเลือกอีก เฮ็ดตาเลือกใส่เนาะเฮ็ดตาเลือกอีกแม่
น้องไม่ยอมอ่ะดูอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่งามก็ไม่ยอมอ่ะเอา
หล่อเลือกได้เนาะหล่อเลือกได้ครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
พี่งามไม่ยอมอ่ะ
subscribe เรานะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผม
เขาพยายามมากเลยนะคะแม่
โอ้โอ้โอ
ครอบครัวใหญ่เลยครับผม
้ยเนาะพี่งาม พี่งามเป็นจังไดพ่อแล้ววะ
โอเล่ FT ไทยแลนด์ครับผมสวัสดีครับ
พ่อแล้ววะพี่งาม
พอแล้วลูกพอแล้วโอ้ยดูน้องสายหัวแล้วโอ้
พี่งามน้องสายหัวเลยเด้อยามใดสิลงเขาว่า
น้องบอกไม่ไหวเหรองามจ๋า พี่งามจ๋าหนูไม่ไหวเหรอจ้า
ยามใดสิลงเขาว่า
อุ้ยอุ้ย
ไอ้
อุ้ยอุ้ยสะกิดสะกิดสะกิดเฮ้ยเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแม่แม่จ๋าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ
ไปแล้วค่ะไปแล้วพี่งามไปเอาสมุนไพรลงให้น้องก่อนนะคะ ตอนนี้
สวัสดีค่ะ
อุ้ยอุ้ย
บ๊ายบายค่ะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วผู้สาวร้องตามแล้วลูก ผู้สาวดิ้นตามแล้วนะ โอ้ยน้องรุ่งคิดถึงพี่งาม ไปนู่นแล้วพี่งามกลับบ้านแล้ว